โจสวัสดีครับวันนี้ ต้อมนะครับ ตาต้อมหกเก้าจะพามากินกุ้งเผานะครับ ที่ร้าน กุ้งเผาบางแสนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอ้โห
วันนี้มีหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะ
หมึกไข่ โอ้ ย
ผัดฉ่าทะเล
ผัดซา
กุ้งแช่น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลา
กุ้งแช่กุ้งแช่สามรสเด็ด
กุ้งแช่กุ้งแช่
อุ๊ยสวยกว่าภาพก็หนูนี่แหละ เอ้ย อย่างนั้นเราบอก
เอาเดี๋ยวเรารอกุ้งกันนะครับ เดี๋ยวรอกุ้งเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับ
ที่มาหลังเลย
พี่ดูเขาใส่เสื้อมาดิ
อุ้ยหอมมันกินกุ้ง
ครับตอนนี้ก็ มาที่ กอกุ้งเผาบางแสนนะครับ มีเมนูอะไรบ้างเอามาดูกันนะครับ
กุ้งยังไม่มาเลย
นี่ครับโอ้โห
ที่หลักกับให้
กุ้งแช่น้ำปลา
อืม
ขอชิมก่อนนะครับหนึ่งตัว คำตรงๆไม่ต้องอ้อม ดูครับ
นี่เดี๋ยว
อืม
ค่ำๆคนเยอะเหรอ
จี๊ดมากนะครับ
อะไรนะอร่อยใช่ปะ
อืมจี๊ดจ๊าดเนาะ
ที่นอนคุยกันแล้วที่นอน
ฮะ
ที่อยู่ด้วยเงินห้าสิบบาท
อืม
อืมก็จากตรงที่โต้มาละ
อืม เป็นไร
เมนูหนึ่งนะครับดูนะครับ
หลอดใครหลอดนั้นหลอดใครมันบังหน้าหนูนะจำไว้นะ
อืม
ฮะ
มาแล้ว
หลอดไหนอะ
หลอดอะไรนะ ชอบสตอรี่กุ้งอ่ะ
โอ้
ขอมาทางนี้หน่อยได้ไหม
แล้วเธอจะวางอะไรเนี่ย
เราจะให้ดูดูไง
อ๋อ
อ๋อพี่ต้อมเขาจะยกอันนี้ให้ให้ทางนั้นเขาดูก่อนหรือเปล่าทางนั้นทางไหน
ทางนั้นทางนั้น
ทาง
จิ้มจิ้มผัด
ทางไหน
ทางนั้นก็เถอะ
ชาผัดชาทะเล
ขอทางนั้น
โอ้โห
แล้วทางนั้นรีวิวก่อน
เป็นแซ่บโอ้โห
โอ้โห
อร่อย
แซ่บสุด
เอาไป
อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยขอโทษ
เอา
ๆเอาเอากุ้ง
ขอโทษขอโทษ
เอาเอาตั๊กแตนมาด้วย
เอากุ้งเอากุ้งให้พี่ต้อม อ่ะให้ให้พี่ต้องทำเพจไซต์ก่อนเอ้ยไม่ใช่ทำอะไรก็กุ้งงงก็จับไปก่อน
วนวน
มาแล้วครับ
สงสารเฮดว่ะต้องมาเจออะไรแบบนี้
ดูครับ
วนทั้งแก๊ง
บิ้ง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 นะครับ
อันนี้พูดเรื่องจริง
เอา
อ่ะต่อ
วน วนทั้งแก๊ง
เอาน้ำจิ้ม
สงสารเฮดต้องมาเจออะไรแบบนี้
เราจะลองดูน้ำจิ้มรสเด็ด
เออสงสารเพจมากเลยอ่ะ
นี่แหละจะได้รู้
ว่าพวกพี่เป็นยังไง
แก๊งนี้นี่ top form จริงๆนะ
อืม
ครับหมึกไข่
ชาเด็ด
หมึกไข่น้ำไข่ ไข่นะครับดูครับ ไข่เต็มเต็ม ไข่เต็มเต็ม ไข่เต็มเต็มเอาตรงๆไม่ต้องอ้อม อืม
มีฟิลเตอร์
อืม
อะไรอ่ะ
โคตรได้ครับ
ไม่หรอก
หมึกสดมาก
มีความสุข
มีแมลงวันมากเลย ตอบ
อือหือ
มันฟินมาก
น่าเป็น สุด
เอออันนี้ฟินที่เขาเขาเลย
หมึกสดมาก ดูครับอีกคำหนึ่งครับ
กินจริง
โอ้ย ดีอ่ะดี
ก็ถ่ายก่อน ก่อน สองนึง
ทุกมื้อเลยไหม
ใช้ได้ปะ อุ้ยลืมไปว่ามีกล้องอยู่ตรงมุมนี้
ทำไมต้องเสียงพุ่งมาเดี๋ยวกรีดแม่งหัวแหกถล้มเลย
โอ๊ย
มันตัดได้
นี่ไง พวกแบบ คนมันชอบมีเรื่องกับคนอื่นมันก็จะเข้าตัวไว้
มาเดี๋ยวพี่ตัดให้
ฝากติดตามช่องนะครับ
เรากดผิด
ตาต้อมหกเก้าด้วยนะครับ Mr. TATom หกเก้าด้วยนะครับในช่อง YouTube นะครับรีวิวกินอาหาร อร่อยอร่อยนะครับ พร้อมคลิปฮาๆนะครับ กับทีมงานสาวสวยของเรานะครับ นี่ครับ
ได้หลาเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็น้องสองนี่
เออนั่นแหละฮะ
เห็นไหมคะเออ
ไม่ทุกมุม
เอา ไม่พูดเยอะ
อ่ะถ่ายให้ก่อนเร็วๆถ่าย
กุ้งครับกุ้งตรงๆครับ
story เนี่ยมุ่งมา
กุ้งหัวไข่ มันเลือกได้นะครับ
เฮ้ยอย่าไปสนใจกินดิ
ดูควันนะครับ
ปล่อยมัน
อ้าวไม่ได้ดูคลิปเหรอ
ไม่ดูเหรอ
อยู่อุบาทมากแม่
ภาพนิ่ง
นึกว่าบูมแมลง
อ๋อ
โอ้โหแกะได้น่ากินมาก
กว่าจะได้กินเป็นหลักที่ต้องมาก
อุ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน
เออเทสจะเพิ่งกินมันร้อนอยู่
เออ
ร้อนจริงๆ
หน้าหน้าขาวไหมสองได้ไหม สองดูก่อนได้ไหม
โคตรเจ้าเลย
ได้ปะ หรือมันตลก
ได้ได้เปล่าไม่ใช่ตลกเทสอะไรอ่ะ
เอาแล้วนะ
ขับโคตรเจ้าเลย
หนึ่งสอง
เหรอ แบบว่า
ไม่ได้เจอเลยเลยก็รู้เลยว่าเทสแดก
ดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงกินร้อนอยู่
ไม่ใช่สวย เอาดูหน้านี่
ทำไมอ่ะถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
เจ้าเลย
เอาเอานี่ว่ะดูตรงนี้ดูเห็นไหม
แล้วพี่ต้องพี่ต้องหยิบหยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง
เออ มันร้อน
เออบอกแล้วมันร้อน
ไม่ไม่ไงไง
เออเอาตัวใหญ่ดีใหญ่สุดเลยใช่ไหม
เออ
ไม่แบ่งอ่ะ เอายัง
เอายังเอายัง
เด็ดจริงครับน้ำจิ้ม
หนึ่งสองสาม
มะนาวแท้
อุ้ยน่ารัก
เด็ดจริงเด็ดจริง
อยากได้บ้าง
อ่ะคุยกันนะอยากได้บ้างแป๊บนึงนะ
เอาเพื่อเอาฟิลเตอร์นี่
ขอตัว
เอาเอาตัวตัวเล็กๆไป เอาตัวเล็กๆ
กูว่าไม่ได้กินดีพี่ตั้มตั้งแต่การนี้
ขอตัว
เอาฟิลเตอร์เดียวพี่ไหม
ไม่เอา
ยิงด้วย
ต้อมไม่สนแล้วครับ
ฟิลเตอร์มาเอาฟิลเตอร์ไหน
ต้อมล่อหมึกไข่กันแล้วครับ
เฮ้ยฟิลเตอร์นี้สวยต่อ
เบ้งๆเลยครับ
เอาพี่ถ่ายรูปไปต่อมาเยอะแล้ว
อื้อหือ ดีอ่ะ
เออฟิลเตอร์นี้สวยว่ะ
ดีอ่ะ
ตัวสวยอ่ะ
พี่เปลี่ยนฟิลเตอร์นี้บ้างดีกว่า ขาว
เนี่ยโอ้มือ
ตัวสวยกว่ามึง
หนึ่งสองสาม
ใส่ตาม
เออ น่ารัก อุ้ยหัวก็มึงของหัวใหม่แต่น่ารักมาเอาลืม
โอ้ ว่าจานนี้ไม่ได้เด็ก
ลืมลืมดีแล้วที่เฮดได้ไปแล้วหนึ่งตัว
อ่ะ ตาตาเดี๋ยวลงมาก่อน ไม่
เราเราต้องอยู่ให้เป็น เราต้องอยู่ให้เป็น
ซึ่งเราจะไม่ได้กินด้วย
หนึ่งสองสาม จะยิ้มทำเหี้ย
ต้องเรียนรู้การเข้าสังคม
ตาพี่เอาร่อง
อันนี้ร้านอยู่ตรงถนนข้าวหลามนะครับทางลงบางแสนนะครับ
ผมบอกเลยผมรอดแล้ว
นี่แหละนี่แหละหนูจะเอาฟิลเตอร์นี้เลยที่หนูจะบอกพี่อ่ะ
เออนี่แหละ
เพื่อนๆนานาท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากมาลองชิมดูนะ เชิญมาได้นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวว่าแต่พี่กรณ์เลยหนูจะยิ้มทำไมเนี่ย
ถ่ายรูป อ่ะตาหลาบ้าง
กุ้งสดๆหัวไข่นะครับ
อ่ะสอนถ่ายเอาเปล่า
จะดีเหรอ เห็นจะดีเหรอ
เอออุ้ยเขาไม่ถ่ายแล้วลืมอ่ะ
ยังไงก็ เลยครับ ถือถือตลอดผมก็ใช้มวยมาหนึ่งตัวนะครับ
สองถ่ายให้พี่ใกล้พี่อ้วนน่ะ
หมดไปอีกแล้ว หัวพอกูจะถ่ายขโมยไปคนละตัวสองตัว
หัวไข่มันๆจริงๆนะครับนี่ครับ
ทำตาเหล่ใส่อีกแล้ว เลยเหรอ
สวยไหม เอาไหมหรือไง
บันทึกให้หน่อยจะเอาใหม่ คือจะทำแบบตลก หนึ่งสองสาม
โอ้โหมันกุ้ง
มันนะครับ หัวมัน
สุด
เออเอา
นะครับ
ยอดอ่ะ
อุ้ยตาน่ากลัวว่ะ
น่ารักดีมึงชอบเลย
หลุดแล้วดูดิ
เอาเหรอ แล้วแต่เอาเอานะ
เอาอีกตัวหนึ่งครับ
เอาใหม่ไหมพอแล้ว
ไม่เอาแล้วพอแล้วได้แล้วสวยแล้ว
กินได้
กินเถอะสงสารกุ้ง
ช่ำๆช่ำๆ
กุ้งช้ำหมด ภูเขาเลยนะ โอ้ย รอบเลย ขอตามรูปไม่ได้เหรอ
ได้
นี่ไง
เอาไว้
กัน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมพี่ต้อมมาไวจัง
เรื่องจริงขอไม่บอกไม่แต่เขาอยากได้เป็นจานหนึ่งขอเขาได้ไหม
หนูเพิ่งมาเอง
ของอร่อยต้องรีบมา
เราไม่มีผัดผักอะไรที่แบบว่าตรงจืดๆเลยเหรอ
จี๊ดจ๊าดสะใจนี่ครับ
เขาใส่อย่างนี้เหรอ
จานเล็กไปไม่พอหรอก
เอ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดไปไหนอ่ะ ไหนหลามจิ้มไปแล้วสิ
เดี๋ยว
งานดูหน้าก็ได้
พิสูจน์หลักฐาน
อืมไม่ถูกเลย
กูขาวกูมันก็
ไข่ย้อย
แต่พวกมึงไข่ย้อยไปได้ก็เกลียด
อยากได้ไข่ย้อยเหรอ ใช่อ่ะ
ที่มึงใหม่
อ๋อ
ชอบมาสกัดพี่ทำให้พี่ขายไม่ออก ชอบไปก่อน อะไรก็พูดอย่างเงี้ย
เอออันนี้เอาให้
เมื่อกี้เจอพุทธพุทธบอกว่า พี่สามคนอ่ะเถียงกันอยู่นั่นแหละมีพี่ต๋อมมันไม่ค่อยเถียงมันจะเถียงได้ไงมันเถียงไก่ล้านหมด แล้วแล้วพี่ก็เลยบอกว่า เอาค่ะอุ้ย จำได้เลยนะ ความ
นินทาด้วยนะ
เปลี่ยนที่นั่งได้ปะ เปลี่ยนที่นั่งได้ปะ
เห็นทาได้ไม่เป็นไร
เงินทาเผาขน
กูออกไปก่อนนะไม่อยากนั่งอะไรเนี่ย
นั่งตรงนี้แหละ
หรอ
เสียงมันก็เข้าอยู่ดีแหละ
แต่หน้ากูมันเหี้ยมากเลยเมื่อกี้
ตรงตรง ตรงตรงๆไม่ต้องอ้อม
ก็ก็บังหมดละมึง
ไปก่อนเพราะกูเมื่อกี้ไปอะไรมึงแบบมาแบบบังหน้ามึงดิ
ตามด้วยผัก
เนี่ยเขาก็บังอยู่เนี่ย
มากินกันมีความสุขเหรอ
ออกไปเถอะเผื่อมึงขายได้
ถ่ายได้ที่
ขายออก
ประกวด
เขาเจ้าของแปลกนะ
ไอ้ไข่นี่มันกินได้ด้วยเหรอบางคนก็กิน
อะไรอ่ะ ไม่น่าอร่อย
แป้ง
ไข่ดำอะเหรอ
แล้วพี่ก็บอกว่า
อืมมันน่าอร่อย
อะไรวะ มันบอกว่าพี่บอยอะวิ่งวนอยู่นั่น
โอ้ยแมงวัน
มันขอหลอก
แก้แปลกทำไมมันเยอะจัง
เจ้าพี่ มันเกะกะก็เลยไปไว้ตรงนู้น
น้องคะ
เป็นไงครับ อร่อยนะ
น้องฮะ
ขอหลอดเพิ่มสองอันค่ะหลอด
หมึกอีกสักบิ้ง หมึกอีกสักบิ้ง หมึกอีกสักบิ้ง
เดี๋ยวพอเขาทำคลิปนะกูดังแน่เลยอะไรรู้ป่ะ
หมึกอีกสักบิ้ง
กูแบบดังมาก
หมึกอีกสักบิ้งครับ
ความลับก่อน
กันเรียบร้อย อ่ารู้จักกันนานแล้ว
หนักกว่าแมงวันก็คือมือนี่แหละ
รู้จักกันนานแล้ว
ไม่รู้ว่าแต่วันนี้ถ้าเกิดกลับไปแม่ลูกที่อยู่แถวนั้นอะ
มึงก็ไม่ได้ล้างก่อนกินอ่ะ
ชอบไหนวะ
ให้เทล้างแต่ตัวเองไม่ได้ล้าง
นี่ไงเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้ใส่ชุดมิซูนี่ไง
อ๋อ
จะเราจะไปทำอะไรมาบ้างวะห้องน้ำก็ไม่ได้เข้า
มันจะมืดก่อนไหมอะ
ไม่เขาโหระดับนี้มืดๆเขาก็ถ่ายได้
ตั้งแต่กลับตั้งแต่กลับมา
ตัวเองมืดมืดถ่ายได้ไหม
อยากแมว
อะไรนะ
มืดมืดถ่ายได้ไหมรูปอ่ะ
ได้
เห็นไหมเขาเป็นกล้องอะไรโถไม่ได้โทรศัพท์ของเราโถ
เขาบอกเขาเอากล้องกลางวันมา
เปิดแฟลชดี
อุ้ยลืมไปว่า
เขาเห็นบอกว่า เขากล้องกลางวันมา
ไม่อยากกินหัวที่มันเป็นหัวแข็งแล้วส้มๆ
หัวไข่นะ
พี่ชอบเละ
เอาให้ก่อนแล้วเด็ก
เฮ้ยเละๆอร่อยจะตายหรอ
มันก็อร่อยแต่ว่าอยากกินอะไรด้วยไง อยากกิน
ๆนี่ไงอันนี้เหรอ
หัวไข่เนี่ย
ตักออกมาแล้ว ไม่ได้กินจะตักออกมา
แต่ได้โค้กกับมึงกูนั่งใจกิน
ต้มอยากได้โค
แป๊บหนึ่งครับ
แป๊บนึงครับ
แป๊บแป๊บโฮ แป๊บหนึ่งแป๊บใหญ่ๆ อืม สุดตัด
เออไม่แข็งด้วย
จัด
อยากนั่งริมก็ต้องบริการนะ
ต้องบอกว่าเขาคืออยากนั่งเหมือน
ไฟบังคับ
มึงสั่งให้กูนั่งไม่ใช่เหรอ
ไฟบังคับ มาจ้ามากินจุ้งด้วยกันนะ
โคตรดี
แต่กุ้งเขาเป็นแบบใสๆนิ่มนิ่มดึงดึงดึงดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มันก็สดอ่ะ
กุ้งสด
สด
เหรอ
สด
ก็ไม่อยู่
เขาเลี้ยงเองแต่พี่แล้วมันเกิดจากที่ว่าเขาปลูกเอง
เอาไปเอง
น่าจะน็อกแล้วขึ้นมาเลยมั้ง
ก็มันยังเป็นๆอยู่เลยนั่นน่ะแล้วก็
อืม ก็น็อกน็อกแล้วเอาขึ้นมาเลย
มันก็ มันก็กระเดี่ยวกระเดี่ยวแล้วก็โดนย่างร้อนๆก็น่าสงสาร
มันก็เลยใสๆใช่ไหม
หน้าตามันน่าสงสาร
ไม่ควรสงสารนะคะ
หน้าตาน่ารัก
แกเอาแกเอาแกเอา
เอ
เขาไม่น็อกนะตอนที่เขาตักมาเขาใส่อะไรใช่ไหมเขาก็
อย่างเลย
แล้วเขาก็ย่าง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 
อืมเป็นไปอยู่ เนื้อมันก็เลยเด้งใช่ไหม
เนื้อมันหวานมากนะ
ก็เลยชอบมากินร้านนี้ไงแต่ว่าอย่างอื่นอะก็คือเปรี้ยวรสชาติเปรี้ยวไปเลย
เหมาะกับพี่มากเลยร้านเนี้ย
อ๋อ
เอาไปกันหนึ่งแล้ว
โต๊ะนู้นนะ
อะไรเหรอ
ที่ฉิว มาครับพี่บีนะนะ ขออภัยนะครับ ไม่ดูเลยนะสดสด สดสด คลิปหน้าจะไปกินอะไรเดี๋ยวติดตามดูนะครับขอกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เอาจะกดทำมาหากินหน่อยดิ
จะไม่ปิดอีก
เป็นกำลังใจให้กับ ช่องนะครับ
อันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่หรอก
Mr. TATom
ไม่หรอก
หกเก้านะครับ Channel นะครับ
เป็นเมียน้อยเฉยเลย
ตายแล้วมีเมียน้อยกูเป็นเป็นเมียน้อยเฉยเลยอยู่ดีๆเป็นเมียหลวงเป็นเมียน้อย
เป็นเมียน้อยเฉยเลย
ตายหาและเมียน้อย
เนี่ยมึงก็พูดผิดวะ
อืม
แต่หนูยังไม่มีเลยอ่ะ
ตรงๆครับตรงๆตรงๆไป
ชอบตัวเองเลยอ่ะ
ไม่น่าปล่อยเลย
เลย
ปล่อยใคร
ปล่อยว่าเป็นเมียน้อย กูเนี่ย
อืมมันเหมือนกันมากเลย
อืม
ดีอ่ะ
ไม่ตัวเอา
อะไรอ่ะ
เนี่ยกินแต่หมึก
ปลาหมึกคอเลสเตอรอลสูงมากเลยนะ
กินแต่หมึก
อร่อยนะอร่อย
เราชอบคนแบบนี้นะ
กินไม่เยี่ยวแล้ว
เราใช้ไม่ต่างกันนิดนึง
แบบนี้
อยู่ฝั่งนู้น
เขาเสิร์ฟ
ที่
เปล่า
ที่เราอย่าง เมื่อกี้สู้กับกุ้งอยู่
เห็นหุ่นเขาหรือยังอะ
อืม
หัวบางร่างเล็กหัวกลม
หนักเท่ากันเลยเนี่ย ดูดูความความหนักเท่ากันแต่ดู
มันกุ้ง
หนักเท่ากัน
หนักเท่าพี่หลา
กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ห้าสิบสี่
นี่หนักกว่า
นี่เหรอ หามันแค่ผู้ชายชนะมันได้ไงเนี่ยบอก
มีเสียงดังไปอย่าเขารู้
ในช่องพี่ต้อมก็คงมีเขาบ้างทำได้อยู่แล้วแหละ
มึงดูผัวกูก่อนนะ ดูหุ่นดิ แขนข้างหนึ่งก็เท่ากับขามึงแล้วนะ
โอ้โห มาตอบกันค่ะ
ใช่
นี่ครับ ต่อพี่ต่อ
ตัวเล็กๆก็หัว
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หัวไข่ หัวไข่หัวไข่หัวไข่
บอกให้ร้านเปิดเพลงนี่ฟังหน่อยดิ บอยพีเมเกอร์ส่วนเกิน เหมือนกูเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่ส่วนเกิน
แล้วขอวอลลุ่มสุดด้วยนะ
ไม่ใช่ส่วนเกิน
อะไรนะ
เขามากันเป็นคู่กูมาคนเดียวกูส่วนเกินไหมล่ะ
ไม่ใช่ส่วนเกิน ไม่ใช่ส่วนเกินไม่ใช่ส่วนเกิน
ขอวอลลุ่มแบบสุดเลยนะ
ส่วนเกินอะไรก็เป็นอย่างนี้ตลอด
เดี๋ยวแฟนแฟนคลับใน YouTube นะครับโสดนะครับเนี่ย
เอาปกติคู่กับต๋อมลืม
ขอ ไอ จี ได้ตารางใต้ใต้คอมเมนต์นี่นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวลงลงไอจีไว้นะคะ
อืมเดี๋ยวลง ไอ จี ให้นะครับ กอยมิตซูนะครับ
อุ้ย
โอ้โหไม่ต้องโปรโมท
กุ้งหลุดมือเลย
พี่ต้อมไม่ต้องโปรโมทขนาดนั้นแต่เขาระเบิดประปามิตู เออหนูหนูอยู่มิตูเออ
ไม่ขายของนิดนึง
ไม่ใช่ถามตรงที่แบบว่าเขามากันเป็น ร้องไงนะส่วนเกินของพี่บอยพีเมเกอร์
เป็นส่วนเกินใจจริงที่เธอ
ที่เธอไม่ต้องการอุ้ยเสียงเหรอเนี่ย ถามพวกป้าๆทำไม อายุเท่าไหร่เราอ่ะ
ผมแย่กว่านี้อีกเสียงอ่ะ
เหรอโอ้โหแสดงว่ากูแย่ล่ะ
ไปออกทีวีได้นะมึง
โอ้
ผม
เออไปไหมไปด้วยกันไหมรักร้องเพี้ยนตอบว่าเพี้ยนหรือเปล่า
ว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ ใช่ไหมตอบ
หัวไข่ไข่
ไม่เสียงเหรอ
อืมเพี้ยนหรือเปล่า
หัวไข่ไข่หัวไข่ไข่
เพี้ยนในสื่อ
ตอบยืนหนึ่ง
งั้นไปเตรียมกัน
หัวไข่ไข่จ้า
สมัครกันไหม
ตอบยืนหนึ่ง
โคตรดีนะครับโคตรดี
กูเคยสมัครรายการนี้นะเว้ยลีน่าไม่รู้อ่ะแล้วมันส่งมันส่งคำมาให้พี่อ่ะ ให้พี่ส่งไปสมัครแล้วก็รูปถ่ายสองคนใครก็ได้เพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ไม่ไป
ทำไม
ไม่กล้าไปไม่มีใครคนนึงอ่ะเพราะว่าจะไปกับเอง
ของเธอ อุ้ย
ไม่เคยตอบไปอ่ะ
แต่ว่าตอนนั้นมันนานแล้ว
ตอนนั้นยังไม่รู้จัก
อ๋อ
มันมาแรกๆเลยรายการอ่ะ
เฮ้ยมีปัญหากับเขาใช่ไหม
เปรี้ยวปี๊ดเปรี้ยวปี๊ด
แต่พี่ขออย่างเลยนะถ้าเลสจะคุยกับพี่ก็ต้องลืมตา ลืมตาเลยนะ
แหม
เริ่ม
มีเหตุไหม
เริ่มแล้ว ขนาด นี่ขนาดเหล้าเบียร์ไม่มานะเริ่มเปิดตึกแล้วนะ
รอบเดียวไม่ต้อง
เมื่อกี้พี่ร้องเพลงแหบไปได้นะ
เริ่มเปิดตึกแล้ว
ลืมตาเลยนะ ของว่าไงเข้าอ่ะ
ครับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะขอรับประทานแบบเต็มที่ก่อนนะครับไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากติดตามนะครับ
บ๊ายบาย
ช่องมิสเตอร์ต้อมหกเก้านะครับตาต้อมหกเก้านะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพบกับสาวๆหญิงนี้ใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย
รอบหน้าเจอร้านเหล้าค่ะ
โอ้โห